มีบักหนึ่งโม้อีกแล้วนะ โม้อีกแล้วบักหนึ่ง ว่าคนลาวจะเปิดร้านหมูกระทะเนี่ย เปิดบ่ได้ บ่มีใครจะไปทำ เพราะว่าค่าแรงอะต่ำ ป้า ต่ำจั่งใด เดือนหนึ่ง 5 ล้านยังว่าต่ำอยู่ พาสปอร์ตจะแปดบ่ได้เฮ็ด ยามแลงมาอยู่ลงจากเฮือนเจ้าของก็ไปเข้าร้านหมูกระทะ มาเบิ่งเมืองไชยบุรีนี่เดือนละ 5 ล้าน 5 ล้าน ลูกน้องเขา ปะโธ่ เหมือนกับคนมึงไปทำงานประเทศนอก คนมันอยากไปทำงานประเทศนอก มึงก็ว่าไปทำงานไทย เหมือนกับคนไทยไปทำงานสิงคโปร์ ญี่ปุ่น มาเลเซีย ไปแถวนั้นมันก็แบบนั้นแหละ คนใหญ่เขาอยากทำงานอยู่ลาวมันก็มีคือเดียว โรงงานเฝอก็เดือนละ 5 ล้าน มันบอกว่าบ่มีค่าแรง ค่าแรงต่ำเดือนละล้าน แม่นไผเว้าเดือนละล้าน โอ้ย บักปัญญาอ่อนเอ้ย บักนี่ก็เว้าให้กูด่าหัวอีกแล้วเนี่ย ดูถูกกู ดูถูกคนลาวอีกแล้วเนี่ย ฟังมันเว้าเด้อ บักนี่นะ ฟังมันเว้าเด้อพี่น้องเด้อ สิลงคลิปให้เบิ่ง
สวัสดีครับพี่น้อง คลิปที่ให้เบิ่งไปเป็นคลิปของหนุ่มใหญ่ทางฝั่งลาวนะพี่น้อง บ่าวยอดก็ไปเบิ่งข้อมูลมาก็เป็นกองหลอนนะที่ไม่ชอบเนาะ ไม่ชอบประเทศไทย แล้วก็บอกว่าคนไทยนี่ขี้โม้เนาะพี่น้อง คนไทยนี่โอ้อวดเนาะ ซึ่งว่าทำงานใน สปป.ลาว กับประเทศไทยก็ไม่ต่างกัน เงินเดือนพอๆ กัน เขาบอกว่าอย่างนี้พี่น้อง ทำงานในร้านหมูกระทะเนาะ ก็มีเงินเดือนถึง 5 ล้านกีบเนาะ ทำงานในร้านก๋วยเตี๋ยวก็มีเงินเดือนถึง 4 ล้าน 5 ล้านเนาะ ไม่ต่างกัน ซึ่งบ่าวยอดได้ฟังแล้วก็น่าสงสารเนาะพี่น้อง น่าสงสารมากเนาะ ซึ่งอาชีพของหนุ่มลาวคนนี้เนาะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ไม่ได้ได้เงินเดือนเยอะขนาดนั้นนะ เขาทำอาชีพไอ้เผาถ่านนะพี่น้อง เขาเป็นกองหลอนบ้าน ทำอาชีพเผาถ่านเนาะ เผาถ่านบ่าวยอดว่ามันไม่ได้เยอะเนาะ ไม่ได้เยอะเหมือนทำงานไทยแน่นอนเนาะ แต่เขาดูถูกคนไทยนะ ว่าคนไทยขี้โม้เนาะ ทำงานใน สปป.ลาวเนี่ยก็มีเงินเดือนเยอะนะเนาะ ซึ่งบ่าวยอดได้ไปดูเนาะ ไปดูก็ทำอาชีพเผาถ่านเนาะ เป็นกองหลอนบ้านเนาะ อาหารการกินก็มีแต่หน่อไม้เนาะ บางวันก็อดเนาะ บางวันก็หิว แต่ยังโม้ ยังโม้อยู่ได้ เขาบอกว่าคนลาวอ่ะไม่ได้อึดหิวเนาะ ไม่ได้อดอยาก แต่เขาอยากไปทำงานประเทศไทยเฉยๆ บ่าวยอดพูดเลยนะ บ่าวยอดเป็นคนลาว บ่าวยอดหิวเนาะ อึดอยาก ถ้าไม่มาทำงานประเทศไทยก็คือจะไม่มีอยู่มีกินนะ บ่าวยอดว่าตรงๆ เลย ในมุมมองบ่าวยอด บ่าวยอดขอขอบคุณนะ ผืนแผ่นดินไทยที่ให้โอกาสบ่าวยอดได้มาทำงานเนาะ ซึ่งเขาอยากไปเฉยๆ มาทำงานไทยก็เหมือนคนไทยไปทำงานต่างประเทศเนาะ คนไทยเนาะ เขาไปทำงานต่างประเทศมันก็ได้เงินเดือนเยอะกว่าทำงานในไทยเนาะ คนลาวมาทำงานไทยก็ได้เงินเดือนเยอะกว่าทำงานที่ลาว ต้องยอมรับบ้างเนาะ คนไทยเขาไม่ได้ยอมรับนะ เขาไปทำงานสิงคโปร์เขาได้เงินเดือนเยอะกว่าในไทย ทุกคนเขายอมรับหมดเนาะ แต่มีแต่คุณเนาะไม่ยอมรับ นี่คือกองหลอนนะพี่น้อง บ่าวยอดจะขอประณามกองหลอนที่ทำให้คนลาวในประเทศไทยเสียหายนะ เสียหายนะ ทำไมถึงเสียหาย เพราะว่า คนลาวเห็นเนาะ ขอโทษขออภัย คนไทยเห็นเนาะ เขาก็ไม่ชอบใจนะพี่น้องเนาะ เขาไม่ชอบใจว่าทำไมคนลาวถึงมองคนไทยไม่ดี มองคนไทยหาว่าดูถูกคน ไม่ใช่เนาะ คือมันมีส่วนน้อยนะพี่น้อง คือเขาใช้หมวกนะพี่น้อง เนี่ย บ่าวยอดจะแปะกันให้ดูนะ เขาแต่งตัวเหมือนทหารเวียดนามเนาะ ทหารลาวบวกทหารเวียดนาม ซึ่งเขาก็ไม่ได้เป็นทหาร เขาเป็นแค่กองหลอนบ้านเนาะ ซึ่งไม่ได้มีตำแหน่งเนาะ อะไรมากมายพี่น้อง เป็นเพียงคนที่ไม่ยอมรับความจริงนะ คนที่อิจฉาเนาะ อิจฉาคนที่เขามาทำงานในประเทศไทย เขาส่งเงินช่วยพ่อแม่เนาะ หาว่าเขาอยากมาทำงานเนาะ เขามาอยากทำงานที่ลาวเฉยๆ ไม่ใช่ว่าเขาอดอยาก อยากให้มาดูเนาะ อยากให้มาดูว่าอดอยากจริงไหม อยากให้ไปดูตามชนบทเนาะ คนที่เขาไม่มีอยู่มีกิน แล้วคุณล่ะมีอยู่มีกินเหรอ แต่คุณไม่ทำงาน คุณขี้เกียจ ขี้เกียจจริงๆ นะ บ่าวยอดบอกเลยว่าคนลาวเนี่ยจะขี้เกียจกว่าคนไทยมากๆ เลยเนาะ ซึ่งคนไทยอายุประมาณเนี้ย 40 กว่าประมาณนี้ 40 50 เนี่ย เขากำลังขยันทำงาน ซึ่งต่างจากคน สปป.ลาว ขอเงินนำลูกนะเนี่ย ลูกมาทำงานไทยนะพี่น้อง ลูกเขาก็มาทำงานไทยนะ ส่งเงินให้พ่อแม่นะ แต่อคติ ใช้เงินบาทไทย อคติกับคนไทย บ่าวยอดยังงงนะ นี่คือเจ้าหน้าที่บ้านแหละ เป็นกองหลอน อยากเป็นทหาร แต่ไม่ได้มีโอกาสได้เป็นนะ เพราะยังไง ก็เพราะนิสัยต่ำๆ นิสัยแบบนี้แหละ นิสัยแบบนี้แหละ เข้าเพื่อนไม่ได้เนาะ แน่นอนว่าทหารหลายคนเขาก็ชื่นชอบประเทศไทย เขาก็รักประเทศไทย ไม่ใช่ว่าเป็นทหารแล้วเขาก็ไม่รักประเทศไทย รักแต่เวียดนาม รักแต่กัมพูชา ไม่ใช่ เนี่ยหัวใจคลั่งกัมพูชา เดี๋ยวบ่าวยอดจะเอาคลิปมาให้ดูอีกหลายๆ คลิปเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าบ่าวยอดจะมาพูดถึงเรื่องของเขาดูถูกทหารไทย ซึ่งกองหลอนคนนี้เนาะ ชอบ น่าจะอยากดังเนาะ น่าจะอยากดัง เดี๋ยวบ่าวยอดจะขึ้นช่องให้ดู ให้ทุกคนนำทัวร์ไปเลยเนาะ นำทัวร์ไปที่ดูถูกเนาะ คนไทย ดูถูกทหารไทยว่าไปตุยเองเนาะ ซึ่งบ่าวยอดได้เห็นแล้วก็น่าสงสาร น่าสมเพช ในการที่บ่าวยอดได้เกิดอยู่แผ่นดินลาว แล้วมีคนลาวที่ไม่ยอมรับความจริงเนาะ บางทีคนเราพูดตรงเนาะ แน่นอนคนไทยเขาพูดตรงๆ เนาะ เขาไม่ได้พูดอ้อมค้อม เขาพูดความจริงเนาะ แต่บางคนไม่ยอมรับเนาะ เราแค่ยอมรับถ้าสิ่งที่บ้านเมืองเราเนาะ ประเทศเรานี่ ประเทศลาวเนี่ย อาหารการกินยังไม่สะดวกเหมือนประเทศไทย รายได้ไม่เพียงพอ เราดั้นด้นมาทำงานในประเทศไทย พูดเลย พูดตรงๆ ทำไมไม่ยอมรับความจริง ซึ่งบ่าวยอดเอง คนลาวนะ ขอขอบคุณผืนแผ่นดินไทยที่ให้โอกาสบ่าวยอดมาทำงานในประเทศไทย บ่าวยอดจะพูดซ้ำๆ เสมอ พูดซ้ำๆ ตลอดเวลานะ คนที่มีอยู่มีกินเนาะ ก็ไม่มาทำงาน มันไม่ได้มีอยู่มีกินหรอก แต่มันขี้เกียจ มันไม่ทำงาน บ้านไม่ได้ใหญ่ ไม่ได้หรูหราเนาะ บ้านก็บ้านไม้ อาชีพเผาถ่าน กินหน่อไม้เป็นหลักเนาะ ซึ่งว่ากินหน่อไม้เป็นหลักนี่ มันอร่อย มันแซ่บไหม มันก็แซ่บ นานๆ กินทีนึง แต่มันไม่ดีต่อสุขภาพนะ กินทุกวัน ทุกวัน ทุกวันเนาะ คืออาชีพไม่ได้มี แต่ทำตัวอวดรวย ทำตัวกร่าง ให้คนในประเทศไทยนะ คนลาวในประเทศไทย ดูถูกเหยียดหยามตัวเองนะ เขาไม่ได้แบบว่า เขาไม่ได้เดือดร้อนหรอก คนไทยเขาก็ไม่สนหรอก คนแค่คนเดียว แต่บ่าวยอดนี่แหละ เห็นแล้วน่าหมั่นไส้ มีคลิปหลายๆ คลิปที่เขาดูถูกทหารไทยนะ ที่บ่าวยอดได้เห็นแล้วก็ มันเป็นคลิปที่ดูแล้วน่าสมเพชเนาะ พี่น้องเนาะ เอา สำหรับผู้ใดคิดเห็นแบบใด คลิปนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาเบิ่งพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวยอดก็ขอขอบคุณเนาะ FC ทางฝั่งไทยที่ให้การติดตามและรับชมคลิปบ่าวยอดเสมอมาพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้วันนี้บ่าวยอดสิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนพี่น้อง ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ